สาวผู้ไทยมาหาเก็บหอยได้มื้อนี้มาหาหอย นี่ๆ โดยนี่ สุกแล้วนะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เมิดกู้สู่คนเด้อ สบายดีตอนสายๆ พ่อแม่พี่น้อง สายๆ มื้อนี้กะมาหากินนะ ว่าสิออกมาหางมหอยพ่อแม่พี่น้อง
มาจากตรงไหน
โน้ น้องจันดีฮักหน่อไม้อีก สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
ฮักไอ้พ่อหน่อไม้นะ
ข้อยจะได้
เจ้าจะได้ <laughs> โอ้ย ดงน้อยๆ ก็จะได้แข็ง ที่แข็งนะ
ทิ่มเถอะ ทิ่มอันนี้
น้องจันดีก็ไปนำแม่ได้ ไปหาหอย ไปหาหอยอยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละพี่น้อง ตามผายเขาเจ้า ตามห้องตามผายนะ
เกือบคนเปิดเลย เกือบ
จะดีไปกะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชมเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ส่งกำลังใจให้แม่น้องจันดีตลอดมาเนาะ แม่น้องจันดีกะขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่น้องจันดีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไป ได้บ่ได้กะถ้าลุ้นเด้อติดตามได้รับชมรับเบิ่งนำ มาดอกโห ช่ำนี้กะบีก้าพุ้น ข้านไปละคือพี่เด้อนี่
โอ้ย คักๆ น้ำเย็นเลยไม่ใช่ดี
นั่นๆ อย่าล้มนะ
น้ำเย็นอันนี้นะ
เย็นละ
คักอันนี้ คัก โอ้ย ได้ละ
นี่สาวผู้ไทยน้อยเพิ่นเห็นหอยละ มีบ่ มีบ่ น้ำแห้งพี่น้องเอ้ย จับจู้จับจกอยู่
อ่ะ โอ้ย ขอขลาด
เอา เก็บเอา เก็บเอา กระต่ากระถือมาพี่น้อง แต่เอาเสื้อถุงยางนะ นี่เก็บเสื้อถุงยาง นี่ขี้ลีบ มันขี้ลีบ มันจะดีจะเก็บเมื่อกี้นี่นะ หน่วยมะจะเจอบ่ นี่หน่วยมะอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มะเมื่อกี้นี่แม่น้องจะดีจับนะ หน่วยลีบ
หน่วยน้อยเก็บเอา
อ่ะ ส่องเห็นนะ น้ำตื้นอ่ะ ปุ๊ จำจู้จำจอกอยู่ ตามเฮือหน้าเขาเจ้านะพี่น้อง นี่นี่นี่แนวหน่อยนี่ พันสาวผู้ไทยมาหาเก็บหอยได้มื้อนี้ มาหาหอย นี่นี่ หน่อยนี่
ເລີຍ ເລີຍອີກ.
ເອົາເສື້ອຖົງພຸ້ນບາດນີ້. ນ້ຳລົງແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້ຝົນມີໄດ້ຕົກ. ສາວພອນເພິ່ນລ້ຽງຄວາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີ.
<laughs> ມາຫາຫອຍ ໝານຢູ່ໄດ໋. ນ້ຳແຫ້ງ ນ້ຳລົງແລ້ວກໍຫອຍນະ ກໍຈຸ້ມໆຈົກຢູ່. ອັນເດ້
ຫາເກັບມາຕາມນັ້ນກໍໄດ້ເນາະ.
<laughs> ບໍ່ໄດ້ລົງນ້ຳ.
ຢ້ານປີງນັ້ນ.
ແມ່ນລະ ຈັນດີ ໄດ້ຫຼາຍມາກແລ້ວໄດ໋.
ນັ້ນກໍດີ.
ຈັນດີນີ້ແຫຼະ ມັນລະຄັນຄາຍ ມີນຸ່ງເສື້ອແຂນຍາວເລີຍ.
ສອງໜ່ວຍເຮງແນວນະ.
ພຸ້ນ
ນີ້ມາຕໍ່ເພິ່ນໄດ້ຄືເອົາ.
<laughs> ພໍ່ເອີ້ນນະລູກ. ຫຶ? ນ້ອງນ້ຳຫວານບໍ່? ນ້ອງນ້ຳຫວານຮ້ອງເຈົ້າ.
ນີ້ບໍ່?
ນີ້ ຈັນດີລົງບໍ່ໄດ້ແລ້ວແບບນີ້ນະ ນ້ຳເລິກແລ້ວຈັນດີເອີຍ.
ນ້ຳເລິກ. ບ່ອນນີ້ບໍ່?
ພີ້ ຫາບ່ອນນີ້ ໜ້າຕອນພີ້ ໜ້າຈິບ.
<laughs>
ເບິ່ງເດີ ປີງເດີ.
ນ້ຳດອນຄືໃຜ?
ເບິ່ງປີງເດີ ເບິ່ງປີງເດີ ປີງເດີ ຈັນດີ.
ເຫັນລະ ເຫັນໜ່ວຍໃຫຍ່ກະນີ້.
ນ້ຳຮຸ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານປີງນະ. ນ້ອງໃຈດີເພິ່ນຂຶ້ນມາລະ ແຕ່ລະເຫັນປີງນະ ເຫັນບໍ່? ຫອຍ ຊິລະ <laughs> ນ້ອງໃຈດີຫາບ່ອນຕື້ນໆ ນີ້ໆ ເຫັນແລ້ວວ່ານີ້ເດ້.
ອຸ້ຍ ຊິລະ
ເຫັນນະ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ຍ ເຕັມກຳລະ. ໂອ້ຍ ຂີ້ລີບກໍເອົານີ້ເດ້.
ພໍມີໄດ້ເບິ່ງ ນ້ຳເຢັນເນາະ ໄປກິນ.
ເຫັນລະ ເຫັນບໍ່?
ເບິ່ງໄມ້ຊະ
ເບິ່ງໄມ້.
อย่ามีนะจันดี <laughs> ยานอะไรนะอันนั้น นั่นก็ยกก็ยกขึ้นขั้นแล้วจันดีนะ เพิ่นย่านปีง
หาบนไม้
น้ำหุ่นแล้วก็ย่าหา หาแต่บนน้ำใสแล้วบัดนี้ จักมีจักมีปีงก็ย่านไหวนะ สิเลอหลายนั่น เอาละ จับเอา เจ้าคอยไปอย่าน้ำหุ่นนะ หน่วยใหญ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย จักมะจะมีมะหอยยามนี้เนาะ แกงกินพี่น้อง
แม่จันดี
ลาบเชือเฒ่าก็แซ่บนะ หาเฒ่าปีนี้นะ ท่านกินพี่น้อง ถ้าได้กินนะ มันอึดนะ
แม่
ในบ่อนนี้นะเป็นก้อนอยู่
เอา เม็ดละเหรอ
โอ้ จำจูจำจกอยู่นะฮะ จันดีเพิ่นมีเห็น
แม่ ไปหากูไป
คักอยู่ได้พ่อพี่น้อง หาหอยขมนะ แต่น้ำใสน่ะ เห็นนะ ข้อยก็เห็น หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ หาหอยก็หาตามแคมฝายละพี่น้อย เพราะว่าเลิกนะ แม่น้องจันดีกับบิก้าลงย่านปีงนะ เพราะว่าควายเขาเจ้ากะกินหญ้านำอันนี้ ย่านควายแบบแมบเอา <laughs> ปีงอยู่ตามหนองนะพี่น้อง โอ้ จันดีฮอดพุ้นละ มาแม่จันดี เพิ่นยาลงแล้วจันดีนะจันดีเพิ่นย่านปิ่ง เห็นน้ำพุนนะเพิ่นมีลงนะ ขันน้ำใสนะเพิ่นลง กะบิเห็นปิ่งนะลงเพิ่นนะ จำจูจำจกอยู่นะ หอยขมนะพี่น้อง โอ้ตัวนี้เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
เอ็ดไปเลย
หืม
เอ็ดไปเลย
งมหอย
งมหอย ลงงมหอยก้อน
หอยจะดีได้หลายแล้วบ่
ไม่ได้เลย
เอ้าพอแกงแล้วบ่ จองเป็นละหักนะ โอ้ได้เครื่องถงแล้วเนาะ พอแกงก็ได้นี่
ไปหาพวกอี
หอยกะงมมาเลิกก็ได้พี่น้องอ้อยบ่อนี้นะ แต่เลิกห้าเลิกห้าแล้วเพลงหัวเข้าแม่น้องจะดีแล้วนะ เดี๋ยวมาหน่อยพี่น้องแถวนี้นะน้ำเลิกนะ
นะเก็บไปจัง ค่อยเอาตรงไหน
วันยาบาดหน้าได้ยานะ
หาที่
วันนี้มีมี่บ้านคือแบบวันนี้ก็มีนะจำจุยจำจอกอยู่
ไม่มีเลย
มีมี่ไปแล้วบ่
ไม่มีไปเลย
อย่าหาบ่อนลายๆได้จะหนีสิละบ่เลิกจะอย่าหานะ มีสิละวันนี้แตกหน้าน้ำลาย น้ำเลิกได้วันนี้ได้
มีอะไร เห็นหัวยังเม็ด
<laughs> แม่นเจอแล้วบ่ลงไปละ
ดูดิหัวยังเม็ดมาเก็บไว้วะเนี่ย หัวยังเม็ดไหนจะนี่
ได้หลายแล้วของถงละ
คอยได้
พอแล้ว
เต็มถุง
พวกอะไรก็ได้
เต็มถุง
กินมีมดได้จันนี่
เม็ด
มีมดเดี๋ยว
ได้แล้วเลย
ได้ละ
ได้ละ
มันบีโหปะลูก
เยอะละ
ก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่เมื่อน้ำทางนะ จักสอดจักบิสอดถุงยางนี่กะ อันได้น่ะถือคู่มาพ่อแม่พี่น้องแม่น้องใจะดีไม่ได้ถือคู่มาถือถุงยางมา ส่งและสอดจันดีเอ้ยหอยแท่ง หอยแท่ง มะนามางมหอยเนี่ยต้องถือคู่มา แสหอยไปพร้อมพี่น้องเอ้ยเพราะมันไข่ขี้เนาะ เมื่อผัดแกงเลยผัดบีได้นะ มันขี้ดิน เพราะมันไข่ขี้ก้อนยังแกง ไปเมื่อบัดนี้ เดี๋ยวข้างจองละข้างไหม
ย้อนเจ้าถือหมกละ
<laughs> ข้างจองละฝนตะละตกซ้ำข้างจองก็ พอดีตีเพนตึงฮื้อตึงฮื้อพี่น้องเอ้ย ได้กินอยู่บ่แกงหอยน้องจะดีมาง่ายนะ ย่านเป็น ตอน แรงพุ่นนะพี่น้องจึงได้แกงนะ
ตอนนี้
คักบ่
คัก
คัก <laughs> คักพอไปปิ้นหน้าสะปะลุงเลย คักบ่มางมหอยนะ
คัก
อ้าว <laughs> จะดีพอจะลอง เอามาหอดเฮิดละกาสิได้เซหอยก้อนพี่น้องเอ้ยเพื่อมันไข่ขี้ก็น่ายังแกงเนาะ มันมีไข่ขี้ละยานกิน บิแซบพี่น้องมันฮาร์ดขี้ดิน น้ำเก่านี่ก็เย็นทิ่มก่อน
แม่
ได้หลายเติบได้พี่น้อง เอาบันนี้กาสิได้มาล้างหอยก่อนพี่น้องหอยนี่กา เซฟหลายสมงเติบนะ จนไข่ขี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวล้างก่อนล้างเพื่อสะอาดละจังแกงนะ คือแกงกาแม่น้องจะดีไม่ได้ตัดก้นพี่น้องเอ้ย จิ้มเอาเวลาซุกเวลากินกับจิ้มเอา ล้างก่อนล้างจักสี่ห้าน้ำเนาะ จนย่านมีขี้ดินพุ่นละพี่น้องเอ้ย มันไข่ขี้แล้วกันนะน้ำมีแต่น้ำขี้ตม เกินหอยง่าพี่น้องเอ้ย ล้างเกินหอยง่านะ เดี๋ยวแกงก่อนบัดนี้ หาตำมะขีดตำข้าวเบอ ที่ข้าวเบอกับพี่เคยคาดพี่น้องแกงหอยกัน ล้างผักกำพูก่อนพี่น้อง แกงหอยเสื้อผักกำพูแล้วก็เสื้อข้าวเบอเนาะ นี่ผักกำพูหรือผักอีเลิศพี่น้อง บ้านพ่อพี่น้องกะฮ้องคือเดียวบ่เนาะ บางเขาเจ้ากะฮ้องว่าผักอีเลิศ เจ้ากะฮ้องว่าผักกำพูพี่น้องเอ้ย แกงเสื้อหอยแกงเสื้อเขียดกะแซ่บนะ นี่ผักกำพูพี่น้องอันนี้นะ ผักกำพูกะตำเมิดเนาะ กำหนึ่ง กำงามหนึ่ง แล้วก็เสื้อข้าวเบือ ข้าวเบือกับกำหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาคิดแล้วตำตำหลัง คันตำพร้อมผาดย่ามมันน้ำมาคิดดอนเท่าตาพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเต้น ตำข้าวเบือกับนี้กับท่านแหละพี่น้องเอ้ย เอามาคิดลงเซอร์ก่อนเนาะ ດຽວເຊີເກືອແປ້ງນົວກ່ອນ ແລ້ວກະເຊີຫົວຈິເຄີ ຫົວຂ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊີຕົ້ນຫອມເນາະ ກະທຽມ ມີເອົາເຊີກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ເລີມັກກໍເອົາເຊີ ຜູ້ເລີບໍ່ມັກກໍບໍ່ເອົາເຊີນະ. ຫົວຈິເຄີກໍເອົາເຊີ ທາງກາງທາງພີເລີມັນພີ່ນ້ອງ. ປຸງແລ້ວ ແລ້ວກະຊິໄດ້ເອົາໄປຄ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ນ້ຳປາແດກ ເຊີໂບ່ງໜຶ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເນັ້ນນ້ຳປາແດກແມ່ນ້ອງໃຈດີນະ ແກງຫັ້ນແກງນີ້ນະ. ປຸງເຄື່ອງທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ມີຫົວຈິເຄີ ຫົວຂ່າເນາະ ກະທຽມແມ່ນ້ອງໃຈດີບໍ່ໄດ້ເອົາເຊີໄດ໋ ເຊີເກືອແປ້ງນົວ ນ້ຳປາແດກ ຜັກກຳພູ. ດຽວໄປຄ້າງກ່ອນບາດນີ້ ເພາະພີ່ນ້ອງປຸງແລ້ວແລ້ວນະ. ເອົາພົດແລ້ວນະ ແກງຫອຍນີ້ບໍ່ໄດ້ເຫິງເດ້ພີ່ນ້ອງ ພົດແລ້ວກະສຸກແລ້ວນະ. ບໍ່ຄືແກງແນວອື່ນ ແກງແນວອື່ນນະເຫິງໆ ແກງອັນນີ້ນະບໍ່ໄດ້ເຫິງຈັກດີ້. ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວແມ່ນ້ອງໃຈດີຊິມເບິ່ງກ່ອນ ຊິມເບິ່ງນ້ຳມັນກ່ອນ. ຈາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເພີ່ມເກືອກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພີ່ມນ້ຳປາເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເພີ່ມດອກເກືອນະ. ແມ່ນ້ອງໃຈດີບໍ່ໄດ້ເອົາເຊີກະທຽມນະພີ່ນ້ອງ.
ພໍດີລະ. ໄປຕັກແກງຫອຍຂຶ້ນໄປເຮີແມ່ເພິ່ນກ່ອນ. ຫອຍນີ້ ຈະນີ້ສູດໄປ ຈະນີ້ເອົາໂປ່ງມາລະ. ໄປ ລົງມືກ່ອນໝູ່ໄດ້ເລີຍ ນ້ອງຈັນດີນະ. ມາເດີປ້າລຸງເດີ ກິນເຂົ້ານຳດຽວ ກິນເຂົ້າແລງນຳດຽວ. ຈິ້ມເປັນບໍ່?
ມັນຄືບໍ່ໄດ້ວະ.
ໄມ້ຈິ້ມຫອຍກໍຄືນ້ຳເໝັນ.
ກິນບໍ່ໄດ້.
ລູກມັນກໍກິນບໍ່ໄດ້.
ໜຶ້ງແລ້ວກໍເຮັດແຈ່ວຊີຟູດເນາະ ນີ້ເນາະ.
ເກັດມັນນະອອກເດີ.
ຫອຍອັນນີ້ກໍອອກເດີ ອັນຕົວເລີ່ມມັນມີລູກນະອອກເດີ.
ເຈົ້າອອກແລ້ວ ເອົາໄໝ?
ອອກແລ້ວ ກິນເລີຍ. ແຊບພີ່ນ້ອງ.
ເອົາເຂົ້າປຸ້ນມາກິນ.
<laughs> ນ້ອງຈັນດີຢາກກິນເຂົ້າປຸ້ນແລ້ວບັດນີ້ ຢາກເຂົ້າປຸ້ນບໍ່? ເອົາມາ ຄ່ອຍຄວັກເອົາມາ ເອົາຖ້ວຍມາພ້ອມເດີ.
ມືກໍເປື້ອນແຫຼະ.
ພໍດີກິນເຂົ້າປຸ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນແກງຫອຍກໍມີປາເລີນະ.
ຫອຍຍາມນີ້
ຫອຍຍາມນີ້ນະ ມັນມີຄ່ອຍມາກປາເລີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງເອາະເດີ ອັນນີ້ມັນເດີ.
ຄ່ອຍເອົາອອກແລ້ວແມ່.
ຍາມເດືອນ 11 ເດືອນ 12 ນະມາກນະຫອຍນະ. ຍາມນີ້ມີຄ່ອຍມາກ ຫອຍຈ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ຫອຍມາກ ໄດ້ກິນຈັກມາກຫອຍ. ມີເຫັນຢູ່ມະ ໄດ້ກິນຢູ່ ນີ້ ນີ້ ກິນເລີຍ.
กินข้าวอิ่มแล้วก็ยังจะกินข้าวปุ้นอยู่น้องจันดีนะ เอาเลย แซ่บบ่ แซ่บเนาะ กินหลายอีหลีนี่ เทิงเฮือนเบะพุ้นก็กิน ลงมาก็ยังกินอยู่ แซ่บบ่
กินสาม
สามเทื่อกินละ <laughs> เบิ่งข้าวปุ้นขุยเด้อ ลุยะเด้อ โอเค ตอนนี้กะกินข้าวกินน้ำยานะพ่อแม่พี่น้อง คืออาหารแลงมื้อนี้กะแกงหอยนะ แกงหอยขมพี่น้องเอ้ย คือแม่น้องจันดีไปหางมกับน้องจันดีเนาะ กะมื้อเย็นนี้นะไม่ได้กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินมื้อแลงนี้ เพราะอย่าเฮ็ดกินมื้อเย็นนี้ผายมันทันคายขี้พี่น้องเอ้ย คือหอยยามนี้กะมันบ่ค่อยมะปานเลอพ่อแม่พี่น้อง มันจะจ่อยหอยยามนี้นะ กะแซ่บอยู่นะพี่น้อง แกงเสื้อผักคำพูพ่อแม่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้กะบ่มีผะหลายเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องจันดีกะสิขอโตหาอาบน้ำอาบในพักผ่อนก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้กะสิได้ปิดเพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องจันดีกะขอบมกขอบใจหลายพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมเนาะ แม่น้องจันดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อ ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาแม่น้องจันดีแน่ เพื่ออันมีรายได้ค่าขนมน้องจันดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ สบายดี บ๊ายบาย